สอนหาสองเบ็ดใหม่แครอทกับ Great Rod of Oscar จะอยู่ที่ไหนไปดูเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ ใครไม่กดระวังโดน หากใครสนใจไก่ตันก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ด้วยนะ มาหาเบ็ดแครอทกันก่อนเลย ก่อนอื่นก็มาที่เกาะลัสโกรฟจะเจอโน้ตแปะอยู่ตรงต้นไม้ใกล้ๆบ่อบลูมูนกดอ่านก็จะได้password คำว่ากลับกลับลักลักเสร็จแล้วก็มาคุยกับ NPC แครอทจะอยู่ทางขวาของเกาะเหมือนเดิมแต่เยื้องมาทางข้างหลังหน่อย บอกคำในโน้ตกับ NPC ไปจะมีลิฟต์เปิดออกกระโดดลงไปข้างล่างแล้วก็ซื้อเบ็ดได้เลย บ่อกลายพันธุ์ในสวนแครอทที่นี่เนี่ยสามารถตกปลากลายพันธุ์ที่หน้าตาเหมือนแครอทได้ด้วยนะคราวนี้มาหา Great Rod of Oscar กันมาที่โลกหนึ่งเกาะ Isle of New Beginnings คุยกับ NPC ตัวนี้ข้างๆ merchant ไปโลก2เก็บสร้อยเกาะแกรนรีฟกลับมาโลกหนึ่งเอาสร้อยให้ NPC ตัวเดิมนั่งเรือมาหน้าเกาะเคิร์สชอยยังขวา แล้วก็ดำน้ำลงไปในถ้ำเลย ถ้าดำน้ำไปเนี่ยแนะนำให้มีตีนกบแล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำขั้นสูง หรือถ้ามีเรือดำน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันดำลงมาในสุดจะเจอผิวน้ำกระโดดขึ้นมาเป็นถ้ำใต้น้ำเดินเข้าไปในถ้ำทางด้านซ้ายก็จะเจอเบ็ดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยได้ครบสองเบ็ดเลย แล้วเพื่อนๆได้เบ็ดใหม่กันหรือยังก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ